เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้ผม Rivth28 นะฮะเรามาเล่นเกม Unturned Online กันนะผมซึ่งหลายๆคนเนี่ยคอมเมนต์บอกกันมามากครับผมว่าโอ้โหพี่ผมชอบเกม Unturned มากเลยชอบอย่างงู้นอย่างนี้อยากให้พี่ริวลองเล่นออนไลน์บ้างผมจัดให้ผมวันนี้นะฮะนี่ตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆทุกคนนะฮะผมนี่ตรงนู้นผมจะไปตรงนู้นนะครับโอเค test เสียงแป๊บนึงนะโอเค <laughs> เย่โอเคนะครับคุณผู้ชมซึ่งเมื่อกี้ผมก็ฆ่าคนไปหนึ่งคนนะเพราะว่าผมเกิดตรงนู้นฮะแล้วก็แม่งเกิดมาเพราะผมพอดีเลยครับผมเป็นตัวเด็กดำนะครับคุณผู้ชมครับผมเลยจัดให้เลยครับผมซึ่งหัวผมเนี่ยในตอนคืนนี้แม่งสะท้อนแสงแน่นอนฮะ <laughs> นะครับโอเคเดี๋ยวนะ ผมก็แต่งตัวมาไม่ค่อยเฟี้ยวด้วยคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวเราค่อยออกไปแต่งตัวกันใหม่แต่ว่าไม่เป็นไรอย่างนี้ก็ดีแล้วนะครับ ดูร็อกดีนะโอเคก็เซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์อย่างที่รู้ๆกันนะฮะ คนออนไลน์ทั้งหมดมีประมาณ13คนนะตอนแรกเนี่ยมีทั้งหมด19คนนะฮะ ตอนนี้ก็ลดลงมาแล้วถือว่าโอเคอยู่นะครับผมมาอยู่ใน map เยอรมนีผมนะฮะไม่รู้อ่านว่าถูกป่ะนะเยอรมันนะฮะเยอรมนีโอเคเยอรมนีทุยโอเคซึ่ง สิ่งแรกที่ผมต้องหาคืออาวุธนะผมนะฮะ แล้วก็พวกอาหารเนี่ย ผมเชื่อว่ามันต้องมีคนมาแล้วแน่ๆเอ้ยเดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมมันมาก่อนเราแค่แป๊บเดียวอุ้ยชิบหาย อุ้ยตกใจมาเด้ เรียบร้อยจ้า เข้ามาผมซึ่งมีหมวกครับผมนะฮะ หมวกนี้ผมจะไม่เอามาใส่ให้ผมเนื่องจากผมจะนำมาค้าเป็นไอ้นี่นะฮะเป็นผ้าแล้วก็ สามารถทำเป็นที่หยุดเลือดได้นะครับผมสุดยอดฮะ เยี่ยมไปเลย มีอะไรอีกไหมครับผม รู้สึกว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับผมนะฮะอันนี้ก็เยี่ยม มีอย่างนี้เราจะได้ไว้หลบซอมบี้ได้นะฮะแต่ว่า เมื่อกี้นี้ซอมบี้เกิดตรงนี้เลยผมนี่หลอนเลยนะฮะ ของรู้สึกว่าคนน่าจะไปหมดแล้วครับผมคุณผู้ชมฮะ เสียดายจริงๆนะฮะโอเค เรามาดูในบ้านนี้ก็ได้นะฮะซึ่งบ้านคนหรืออะไรวะ มันเป็นบ้านคนเลยครับอ๋อตรงนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นบ้านคนนะครับคุณผู้ชมครับ ซอมบี้ ในเซิร์ฟเวอร์นี้ถามว่าระหว่างคนกับซอมบี้อันไหนน่ากลัวกันนะผมบอกเลยครับว่าเป็นคนเนี่ยที่น่ากลัวกว่าเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ย ผมลองวิ่งหนีเอ้ยไม่ใช่ดิผมลองไล่ตามคนอื่นแล้วนะฮะผมยิ่งถ้าเกิดใครอัพ status มาโหดๆเนี่ยนะฮะก็จะตามล่าไม่หยุดเลยผมนะแล้วก็จะวิ่งไล่ตีจนมันตายอ่ะซึ่งผมก็ตีไอ้คนนั้นจนตายไปแล้วครับผมด้วยมือเปล่าของผมเองนะฮะ เห็นป่ะเมื่อกี้ ชัดเจนมากคุณผู้ชม เมื่อกี้นี้ชัดเจนมากๆนะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยว แอบแป๊บหนึ่งนะฮะ คุณผู้ชมได้เสียงคนเดินไหมครับ ผมขอเปิดเสียงดังๆแป๊บหนึ่งนะฮะโอเคตอนนี้ผมเปิดเสียงดังแล้วฮะ มันดังเกินไปปะวะ แป๊บหนึ่งนะครับผม test แป๊บ โอเคป่ะผมประมาณนี้ฮะ ได้อยู่ได้อยู่โอเค เมื่อกี้เราเห็นคนตรงนี้ใช่ไหมครับผมนะฮะ นี่เราเห็นคนตรงนี้นะครับซึ่ง ผมเสียววะผมไม่ค่อยได้เล่นออนไลน์เลยผมนะครับผมเพิ่งเล่นออนไลน์เมื่อประมาณปีถึง2ปีก่อนนะฮะ เดี๋ยวขึ้นบนนะอุ้ย เดี๋ยวก่อนนะผมมีซอมบี้อยู่ตรงนู้นนะผมซึ่ง เดี๋ยวเราจะเข้าไปในร้านอาหารนะผมเนื่องจากเราต้องหาอาหารนะผม แล้วเราก็จะเดินสุ่มสี่สุ่มห้าเพราะว่าเราอาจจะเจอคนได้นะฮะ เอ้ยนั่นคนปะวะ มันเห็นอะไรแวบๆยังไงคนนะผมคุณผู้ชม ซึ่งรู้สึกว่าเหมือนมันจะมีของด้วยนะฮะ เห็นไหม เอาไงดีวะเนี่ย ปล่อยมันไปก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมครับแต่ว่าเราต้องรีบวิ่งมาอีกฝั่งหนึ่งฮะคุณผู้ชม โอเคโอเค เพิ่งมานะจ๊ะเบบีโอเค เราจะเข้ามาที่ร้านนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้อาจจะมีอาหารอยู่บ้างเฮ้ยนี่ไงอาหารโอ้โหเยี่ยม100เอามาเลยให้ผมกินเลยฮะ อย่าได้รีรออะไรฟึบฟึบ ไม่มีอะไรเลยฮะอันนี้ ตัวแม่งว่างหมดเลยอะเอ้ย candy bar โอ้โห100ครับผมสุดยอดฮะ เดี๋ยวกินจาบี ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วผมเลยครับโอเค ซึ่งเราต้องรีบไปหาอาวุธอย่างเร่งด่วนร้านพิซซ่าโอเค ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เดี๋ยวขอต่อยซอมบี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อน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  อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้เจ็บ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 วิ่งมานี่วิ่งมานี่เผื่อเราเจอคนนะครับเดี๋ยวเราต้องเข้ามาในร้านนี้ก่อนเผื่อจะเจอมีดเจออะไรฮะ ซึ่งมันก็ไม่มีอาวุธเลยอ่ะโอ้โหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อนดิไม่มีอาวุธอะไรให้เลยเหรอ มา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  มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวตายแล้วเว้ยเยี่ยมโอเคผมเนี่ยอันนี้คืออะไรฮะ มันคืออะไรวะ เอาไว้กินได้อันนี้รู้สึกโอเค ได้อยู่เราต้องมาเปิดนี่ก่อนฮะ ผมอยากได้อาวุธมากเลยซึ่งในเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยอาวุธก็หาค่อนข้างจะยากเลยนะฮะ แม่ง โอเคถือว่าได้อยู่นะตัวนี้ไม่มีอะไรครับผมโอเค ซึ่งเราออกมาจากบ้านหลังนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ร้าน มันน่าจะมีพวกมีดปักชำปะวะคุณผู้ชม ในโบสถ์ไม่รู้จะมีอาวุธหรือเปล่านะครับ ต้องคอยระแวงหน้าระแวงหลังด้วยตอนนี้คนกี่คนฮะ M ตอนนี้คน12คนโอเคถือว่ายังไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ ได้อยู่ได้อยู่ เอาละ หาอาวุธมีดเลยครับผมเนี่ยขอแค่มีดก็พอไม่ขออะไรมากไปกว่านี้ฮะ ซึ่งก็ไม่มีฮะ ซอมบี้หนึ่งตัวเนี่ยถามว่าฆ่ายากไหมผมบอกเลยครับว่า ยากพอสมควรนะฮะคุณผู้ชม แอบเข้ามาบ้านหลังนี้แป๊บนึงนะฮะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีอะไรหรือเปล่านะ โอเคซอมบี้ไม่เห็นนี่โคตรโชคดีนะฮะ เดี๋ยวมันนี่จ้า มีปะวะเดี๋ยว เล่นออนไลน์นี่แม่งโคตรลุ้นนะคุณผู้ชมฮะ ซึ่ง ถ้าเกิดเรามีมีดสักหนึ่งอันเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบว่าดีมากๆเฮ้ยโอ้โห เยี่ยม เจอกระทะ โอ้สุดยอด เดี๋ยว ซอมบี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม baby จ๋า baby จ๋าขอฟาดหัวหน่อยเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วใช่ไหม เห็นแล้วใช่ไหม เห็นแล้วใช่ไหมหัวแตกครับผมนะฮะสุดยอดโอเคเดี๋ยวผมขออัพนี่แป๊บนึงฮะเข้ามาในร้านนี้ก่อนครับเพื่อจะมีของดี ผมขออัพRegeneration Speed เพราะว่าเราจะได้เอาไว้วิ่งหนีนะฮะ มีอีก5โอเค5ไว้ก่อนครับ เยี่ยม ซึ่ง ไม่เอา ไม่เอาโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูบ้านนู้นนะผมว่ามีอะไรหรือเปล่าแล้วก็ร้านพิซซ่าอ้าวสวัสดีพวก สวัสดีเอาว่าจะไฟเปล่า hello hello กระโดดครับผมสวัสดีครับสวัสดี แล้วก็กดนี่ครับ มีอาวุธวะ hello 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 guy hello guy เอ้ยมันมีอาวุธเหมือนกัน hello ซึ่งตามมา come on come on man come on man โอเคครับผมเราจะวิ่งหนีก่อนนะฮะเนื่องจากไม่รู้ว่าเลือดมันเต็มหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับผมโอเค ซึ่งเขานิ่งไปเนี่ยเขาพิมพ์อะไรหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ แต่ว่า เราก็เดินแยกกันมาก่อนนะผมซึ่งเดี๋ยวเราค่อยหาทางข้ามมันนะครับในโลกแห่งซอมบี้แบบนี้คุณผู้ชมอย่าไว้ใจใครเด็ดขาดนะเพราะว่าคุณอาจจะโดนหักหลังหรือว่าโดนฆ่า เมื่อไหร่ก็ได้นะฮะ นี่ นี่ซึ่งเดี๋ยว ต้องใช้นี่แล้วล่ะคุณผู้ชมครับ จริงๆก็จะไม่ใช้หรอกนะฮะแต่ว่า เล่นออนไลน์ผมจะค่อนข้างกระตุกเนื่องจากเน็ตผมกากนะฮะ แม่ง ไม่จะเรื่องเลยเว้ย ซึ่งไม่แน่ผมคงไม่สู้นะฮะ เพราะผมยังไม่ปะทะดีกว่านะครับ หรือว่าจะปะทะดีวะไอ้ร้านพิซซ่านั้นเรายังไม่ได้เข้าเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อน ขอเข้าร้านพิซซ่าก่อนนะเผื่อเจออาหารโอเค ซึ่งการเล่นออนไลน์เนี่ยนะผมมันก็จะ ว่า จะสมดุลแล้วก็ของจะหาค่อนข้างยากนิดนึงครับผมเนี่ยเพราะว่ามันเป็นออนไลน์ครับผมนะครับโอเค แล้วก็สำหรับคนที่แบบว่ามาเก็บของมาแล้วเนี่ยเราก็จะไม่มีโอกาสได้ของนั้นเลยนะฮะเฮ้ยลืมไปเราเข้าร้านพิซซ่ามาแล้วนี่หว่า โอเคเดี๋ยว มา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอ้ยไม่โดน ไม่โดนได้ไงวะ เดี๋ยวก่อน งงเลยนะฮะ เฮ้ย กระตุกกระตุกจัดเลยกระตุกจัดประหยัดจริงเลือดมีแค่45ให้ตายจริงนะครับผมโอเค ซึ่งต้องเดินไปลอยหลังมันฮะตัวนี้ เยี่ยมเห็นกูก่อนอีก ชิบหาย ชิบหายเลี้ยวชิบหายเลี้ยว โอเคหัวแตกครับผมซึ่งมันจะแหลกบ้างขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะฮะ มันกระตุกมันไม่ถึงกับแหลกมากแต่ว่ามันกระตุกนะครับคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยว เข้ามาในร้านนี้ฮะ ซึ่งจะมีของอะไรให้เราหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าเราเข้ามาดูก่อนเฮ้ย คานแม่งเลยไม่รู้ว่าคานเนี่ยมันจะเห็นเราหรือเปล่านะครับ Hello guy หัวแตกฮะมีกล้องส่องทางไกลโอเคหยิบมาก่อน ได้อยู่ นี่ขวดแตกครับผมซึ่ง ทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้ฮะคุณผู้ชม ตรงนี้นี่มีของดีอะไรบ้างครับ ไม่มีอะไรเลยฮะ ซอมบี้คานซอมบี้คานเลยผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยเลือดไหลชิบหายแล้วตายแน่ๆตัว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยอมตายให้ดินกบหน้าเลยฮะ respawn ใหม่ก็ได้โอเคโอ้โหอย่างซวยฮะ แหม พลาดจริงๆเลยโอเคผมเพิ่งเป็นการเล่นออนไลน์ครั้งแรกของผมเลยนะฮะสำหรับ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับโอเคไม่เป็นไรครับ ถือว่าเราเรียนรู้ ซึ่งตรงนี้เมืองเดิมหรือเปล่าวะเนี่ย ขออย่าให้เป็นเมืองเดิมเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราก็จะไปหาของใหม่นะครับผมซึ่งเมื่อกี้เนี่ยถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่เหมือนจะดีผมนะฮะดีไม่ห่างเหินจริงๆนะครับตอนนี้ผมปิดกวนโคมแล้วผมซึ่งไม่รู้ว่าจะช่วยหรือเปล่านะฮะ มันน่าจะเป็นที่เน็ตเรามากกว่าเพราะว่าเมื่อกี้เวลาเราเดินเนี่ยเหมือนจะกระตุกนิดนึงนะครับเนื่องจากแบบว่า เน็ตมันค่อนข้างจะช้าแล้วก็เซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะอยู่ค่อนข้างไกลนะฮะคุณผู้ชม แล้วมึงเอาตัววิ่งไว้ตัวด้วยเอาตัววิ่งทำไมมาแลกกันมาแลกมาแลกมาแลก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 กันแลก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 กัน บอกแล้วแลกกันได้นะแลกกันได้นะบอกเลยนะผมแลกหมัดที่ผมชอบมากๆครับผมนะผมสายอึดอยู่แล้วนะฮะ ซึ่งในนี้ก็คงไม่มีอาหารให้เราหรอกเนาะเฮ้ยนี่ไงเยี่ยม มีขนมปังด้วยเยี่ยมไปเลยนะรู้ว่าจะไม่มีซะแล้ว แต่รู้สึกว่าตรงนี้นี่รู้สึกว่าคนยังไม่มานะครับกล้องส่องทางไกลครับผมโอเค ปึ๊บนี่เอาไปดูทางไกลได้นะครับ อ้าว เมื่อกี้อุตส่าห์บอกว่ายังไม่มีคนมาไม่มีคนมาเปิดประตูไปแล้วฮะ เฮ้ย เหนื่อยใจจริงนะโอเคแล้วก็เข้ามาทางไหนแล้วก็ออกไปทางนั้นนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเข้าบ้านหลังต่อไป ชัดเจนมากๆนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเข้าบ้านหลังนี้ก่อน อือหือเลยทีเดียวเชียวนะครับ มีข้าวโพดนะครับ ชึบชึบชึบ ซึ่งในกล่องเนี่ยเอ้ยน้ำโอ้โหยอดเยี่ยมไปเลยพวก เอ้ยโอ้โหเกราะ นะครับเป็นเสื้อกันหนาวดิเนาะเป็นเสื้อกันหนาวนะครับผมโอเค ซึ่งแล้วก็เอาไว้เก็บของก่อนนะฮะ ตรงนี้มีซอมบี้อยู่อ่ะเดี๋ยว ผมยังไม่เข้าทางนู้นแล้วกันนะฮะ ผมจะพยายามอยู่บ้านที่มันยังไม่มีซอมบี้หรืออะไรแบบนี้นะครับคุณผู้ชม move speed อันนี้ นี่ โอเคประมาณนี้ฮะจะได้วิ่งไวๆนะฮะสุดยอด ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามาไปแล้วรอบหนึ่งเนาะโอเคใช่ป่าวะ ใช่แหละ มีของอะไรไหมฮะ มีซอมบี้อยู่ตรงนู้นแล้วก็ apple juice นะครับเอ้ย น้ำองุ่นนะครับคุณผู้ชม ซึ่งเวลาเราเปิดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมี delay บ้างนะฮะ ต้องการอาวุธไว้เมื่อกี้เจอกระทะเนี่ยเราถือว่าเราโชคดีมากๆแล้วนะครับผมสีดำฮะ ซึ่งคุณภาพก็ไม่ต่างกันโอเค เราก็จะ craft เป็นผ้า เป็นที่หยุดเลือดซึ่งถ้าเกิดเลือดเราไม่ได้แบบว่าเลือดเราไหลหรืออะไรเงี้ยเราจะไม่ใช้เลยนะฮะเพราะว่ามันเปลืองนะครับอย่างเมื่อกี้เนี่ยเราใช้ผิดไปฮะ มีอะไรไหมไม่มีเลย การเล่นออนไลน์ถือว่ามันก็ยากพอสมควรเลยนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวก่อน คานได้ไหม ผมคานแล้วคุณจะเห็นผมปะ นี่ผมคานเลยนะ อย่าเพิ่งเห็นเราเลย นะผมถ้าเกิดเราเดินหรือเราวิ่งอะไรเงี้ยมันจะได้ยินเสียงเรานะผมแต่ว่าถ้าเกิดเราคานเนี่ยมันจะเสียงค่อนข้างเบาผมแล้วก็มันอาจจะไม่ได้ยินเสียงเราฮะ ถ้าเกิดโชคดีเราจะเจอศพเราผมโอเค ไม่รู้ว่าใช่ที่เดิมหรือเปล่านะครับผมโอเคฮะ ถ้าใช่ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเรานะฮะ ซึ่งไม่ใช่ หรือไม่ก็มีคนมาเก็บไปแล้วนะครับผมโอเคไฟฉายจ้า หยิบมาจ้า หยิบมาจ้าให้ดีว่ะเยี่ยมเลยอะ เฮ้ยไฟฉายทุบมันได้ไฟฉายทุบได้ ถ่ายไปกากโอเคผมใช้ไฟฉายทุบได้นะฮะสุดยอด เอาเหล้าไปฟาดผีได้ปะแบบเอาไปทำระเบิดอย่างเงี้ย อันนี้อะไรอ๋อเป็นแท่งอะไรไม่รู้นะฮะ ซึ่งอย่าไปสนใจเลยนะครับโอเค บนโต๊ะมีค้อนด้วยโอ้โหสุดยอดไม่มีอะไรสุดยอดไปกว่านี้แล้วฮะคุณผู้ชม โจ๊ะเพลงโอเคเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาของต่อในบ้านเลยฮะ ส่วนนี้รู้สึกว่าจะเป็นไปรษณีย์หรือเปล่าไม่แน่ใจครับแต่ว่าน่าจะใช่ ไม่มีของเหมือนเดิมครับ คานเลยฮะคานเลย โอเคผมก็พอผมกลับมาจากที่ทำงานนะฮะเอาของมาไว้ที่บ้านเพราะว่า มีคนให้ของดีมาเว้ยให้โช้ครถยนต์มาสุดยอดพ่อผมเลยจะเอามาขายนะฮะ What the เฮ้ยไม่แหลกแล้วเอ้าแม่งแหลกอีกแล้วเพิ่งชมว่ามันไม่แหลก เฮ้ยอะไร drop เหล้ามาเหล้านี่ผมไม่รู้นะฮะว่าเอาไปทำอะไรได้บ้างแต่ว่าเฮ้ยมีคนขับเครื่องบินมาคุณผู้ชมมันจะเห็นหรือเปล่าวะ แอบก่อนแอบก่อน โหแม่งผมเคยขับเครื่องบินแล้วถ้าเกิดใครเคยดูคลิปผมเนี่ยก็คงรู้ดีว่าเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชมฮะ ถ้าขับเครื่องบินของผมเนี่ยสุดตีนมากนะครับเฮ้ยเจออะไรอะค้อนอยู่แล้วซึ่งผมไม่เอาค้อนนะฮะ เพราะว่าเรามีค้อนแล้วโอเคเดี๋ยวเข้ามาในบ้านนี้ มาล่าไอ้ซอมบี้ตรงนั้นก่อนนะครับที่มันอยู่ในบ้านหลังนี้ฮะ ใช่ป่าวะ ใช่หรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่อีกหลังหนึ่งครับผมโอเค ซึ่งขอเข้าบ้านหลังสีเขียวนะฮะมาซอมบี้มาเลย ฉันพร้อมจะไฟกับนายพวก มา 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 ซึ่งผมลืมบอกไปผมในการใช้ไฟฉาย ในเซิร์ฟเวอร์นี้ตอนกลางคืนก็ต้องระมัดระวังด้วยผมนะฮะในเซิร์ฟเวอร์ต่างๆเนี่ยแหละเนาะก็ต้องคอยระมัดระวังนะฮะ นี่มา เพราะว่านี่มันช้ากว่าวะไม่เอา ไม่เอาละผมว่าใช้ค้อนดีที่สุดนะฮะโอเค เพราะว่าค้อนเนี่ยจะค่อนข้างไวนะฮะ ถึงมันจะมี delay บ้างเพราะว่าเน็ตผมช้าก็เถอะนะแต่ว่า มันยังถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะฮะ เปิดมา มีอะไรไหมเอ่ย โอ้นึกว่าเจอ med kit สีส้มๆเอ้ยสีแดงๆเนี่ยนะฮะคุณผู้ชม ซึ่งแบบนี้ก็ของจะ drop ค่อนข้างยากนะฮะ โอ้ย เยอะจังวะ เชี่ยโคตรเยอะเลย ไม่มีปืนที่คุณอย่าไปแหยมนะผมบอกเลยฮะว่า อย่าไปสู้เด็ดขาดนะผมมันเยอะเกินไปฮะ นะโอเคเดี๋ยว วิ่งไปก่อนครับไปล่าของอะไรให้เรียบร้อย ผมว่าอัพนี่ด้วยดีกว่า นี่คือความแรงอ่ะ อัพไปขาดอีก8เอ้ยไม่ใช่เหลือ8นะผมเอาไว้ทำอะไรก็ได้ฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งฮะ เฮ้ยโอ้โหลูกโม่เช็ดแค่ เช็ด ที่เห็นเป็นลายอย่างนี้เพราะว่าผมใส่นี่ไว้ผมนะฮะผมใส่อะไรวะใส่เขาเรียกว่า skin เนาะ ใส่นี่ไปครับของนะฮะซึ่งจริงๆผมไม่อยากใส่หรอกมันไม่เท่แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยเอาออกฮะ แม่งเอ้ยของดีจริง แล้วก็เจอกล้องซึ่งเรามีแล้วนะครับผมสุดยอดฮะ พอโชคดีแล้วก็โชคดีเลยเนี่ย เราพยายามจะถือปืนนะเพราะว่าถ้าเกิดคนเจอเราเนี่ยคนมันก็จะกลัวนะฮะ แต่มันก็ไม่กล้าเข้ามาสู้กับเราเนาะอันนี้ มีดมาฮะ ซึ่งมีดนี้น่าจะดูโหดกว่านะครับด้านบนมีอะไร มีมีดอีกแล้วผมนะครับมีด มีชั้น2ด้วย ซึ่งถ้าเกิดผมเจอพวก med kit เนี่ยผมคงต้องใช้นะครับเนื่องจากผมต้องการเลือดมากๆในตอนนี้นะฮะ แต่ว่าพวกเศษผ้าแล้วก็พวกอะไรต่างๆเนี่ยหาค่อนข้างยากครับผมนะฮะ แม่ง เอาพวกผ้าแผลไว้ใช้ยามจำเป็นก็ได้นะครับผมโอเค อันนี้ไม่มีอะไรแล้ว ลงมาแล้วต้องคอยระวังเผื่อเราขาหักด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะเข้าเมืองต่อแล้วก็เดี๋ยวผมจะย้ายเมืองแล้วครับผมโอเค ซึ่งเดี๋ยวขอฟาร์มของอีกนิดหน่อยก่อนในเมืองเนี้ย โอ้ยซึ่งเมืองมันใหญ่นี่ว่ะอ๋อคือเมืองที่เราอยู่เมื่อกี้แหละครับผม ขานเข้าไปฮะ ขานเข้าไป อุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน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 โอ้โหแม่งเอ้ย ทำไมมันใช้ยากเย็นอะไรขนาดนี้วะเนี่ย ผมนึกว่ามันจะใช้ยากง่ายกว่านี้เนี่ยแม่งเอ้ยคุณผู้ชมครับ โคตรสวยนะฮะ ซึ่งเปิดให้หมดเปิดให้หมดเปิดให้หมด มีอะไรไหม มีอะไรไหม อึ๊บมาฮะ ไม่มีอะไรเว้ย ตรงมาเมื่อตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเมื่อกี้ยังไม่เห็นเลย มา แทงหน้าแทงหน้า คือสองทีตายผมว่าเฮ้ยแทงได้อยู่แต่ว่าถ้าเกิดฟันอย่างนี้ผมไม่แนะนำนะเห็นนะ ไม่แนะนำสุดๆอะคุณผู้ชม โคตรกระลัวนะฮะ ก่อน กินนี้แป๊บหนึ่งนะฮะรู้สึกว่าเริ่มจะหิวแล้ว กินไป กินนี้ด้วยเดี๋ยวนะ กินขนมปังก่อนนะผม กินฮะ ซึ่งของในเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์เนี่ยมันก็จะดีอย่างหนึ่งคือมันจะไม่มีค่าแบบว่า ค่าเน่าเสียหรืออะไรแบบนี้มันจะไม่มีนะครับผมนะฮะจะมีข้อดีตรงนี้แหละเนาะโอเค ซึ่งบ้านหลังนี้ก็เราเคยเข้าไปแล้วนะครับ มีซอมบี้ป่าวะ ตรงนี้ประตูก็เปิดปิดไม่ได้นะครับ เข้ามาแม่งเจอเสื้อผ้านิดเดียวเองคุณผู้ชม ซึ่งใครเข้ามาเนี่ยถ้าเกิดเรามีปืนใช่ไหมครับเราก็ยังไม่ต้องยิงนะผมว่าเราก็ถือขู่ไว้ก่อนนะผมนะครับ ทางที่ดีนะเราควรจะมีกุญแจมือด้วยเพราะว่าผมจะได้จับคนอื่นได้นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเรามีปืนในเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์เนี่ยถือว่าเราเป็นใหญ่เลยนะฮะคุณผู้ชม ในโบสถ์มันก็ไม่น่าจะมีอะไรหรอกเนาะใช่ไหม ไม่มีอะไรเลยฮะ เดี๋ยวไปดูบ้านหลังนี้ครับ ชูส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 มีซอมบี้หรือเปล่าบ้านหลังนี้จ้า บ้านหลังนี้จ้า ก็ไม่น่าจะมีอะไรให้ผมนะฮะมีกล้องสองทางไกลซึ่งรู้สึกว่าอันนี้มีคนค้นไปแล้วนะครับผมซึ่งเป็นผมเองหรือเปล่าไม่รู้ครับผมขี้ลืมด้วยฮะ เฮ้ยชุบเฮ้ยชุบ โถ่โดดไม่ได้กะจะ free running สักหน่อยโอ้คนแม่งตายเต็มเลยวันนี้ what the fuck เราเป็นมือมีดนะผมนะตอนนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูในนี้ดีกว่าเผื่อจะมีอาหารนะฮะ อาหารดีๆเหลือให้เราบ้างเนาะ มีเหลือปะวะเผื่อแบบว่าคนยังไม่ได้มาเก็บไปอะไรเงี้ย หมดเลยเหรอวะ ไอ้พวกนี้เนี่ยแม่งไม่มีความเผื่อแผ่เลยนะผม <laughs> จะด่าคนอื่นทำไมคนเขาต้องเอาชีวิตรอดเนาะ ผมนี่ก็แปลก มา come on dude come on dude come on dude เอ้ย apple juice เยี่ยมพูดถูกครับผมนะปกติจะเป็น grape juice ชิบหาย come on come on dude come on เยี่ยมโอเคถ้าเกิดผมโดนที่มีทีนึงผมตายแน่ๆฮะ อีกทีสองทีนี่ผมตายแน่ๆ ซึ่งเดี๋ยวผมก็ขอคานเข้าไปแล้วกันนะฮะ เพราะผมเห็นซอมบี้ ข้างหลังอยู่ข้างหลังนะ เดี๋ยวก่อน เอาไงดีวะเป็นจูด โอเคผมจะคานเข้าไปดีไหมฮะ ผมคานเข้าไปก็ได้นะคุณผู้ชม ซึ่งนี้ก่อน เราต้องคานไปหลอยหลังมันนะเพราะว่าถ้าเกิดผมไปด้านหน้าตรงๆเนี่ยผมตายแน่ๆนะครับคุณผู้ชมฮะ มาเลย แม่งตั้งท่าวิ่งเลยเนี่ย เฮ้ย ตายแน่ๆผมตายอ่ะตายแน่ๆโอ้ย ทำไมกูซวยขนาดนี้โอเคผมก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์ Unturned Online ผมก็ไม่มีอะไรแล้วผมไปเจอกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีสวัสดีโจโจ้ผมขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับผมซวยจัดเลยอะ